สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาเบิ่งยายเคน หมกอีหยังยาย
ไข่ปลาดุก
หมกไข่ปลาดุกว่าซั่นเครื่องปรุงมันมีหยังแหน่
เอาก็ มีหยังผักอีตู่
เออ
กับผักอีตู่กับบักอัน น้ำปลาชูรสนี่แหละ
เออ มาบ่ทันยายยายเฮ็ดก่อน
ใส่ผักอีตู่ใส่ตะไคร้ตะ นั่นว่ามีใบบักกูดใส่
มี
นี่ล่ะ
ข่า
ข่าตะไคร้ใบบักกูดบ่มี
ตะไคร้ ผักอี ใบ กกูดใบบักกูดบ่มีก็เลยบ่ได้ใส่แล้วก็ผักอีตู่ ผักอีตู่แล้วก็รสดี
เอา สีชูรสเกลือ
รสดีชูรสเกลือซั่น แล้วก็สิเอาไปหมกพี่น้องป๊าดมันจักโตคือไข่หลายแท้
ไข่เดียวเนี่ยล่ะ
โตเดียวนี่นะ
ปลาดุกใหญ่เนาะ
ป๊า ด ปลาดุกนะ
ปลาดุกยักษ์
6 โลปื๊ดปานไข่นั่นบัดนี้สิเอาไป
ไปห่อไปหมกก่อนนะ
หมกเด้อพี่น้องห่อไปหมก ห่อไปหมกห่อไปหมก ผู้ใดขับรถไป
ไม่สันไปหยังก่อน
พญายสันคิดงานให้พญายชัย
ให้พอเนี่ย นั่นเอง
งานเหล็กคิดถอดแบบออกมานะว่าเป็นเงินเท่าใด
คิดเดียวเขาได้กินเหรอ
ฉันไปกรมโยธาพุ่น สงสัยสิลองภูมิพญายสันนำ <laughs> คิด
ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มือหนึ่งแล้ว นี่ก็บัดนี้สิเอาไปย่างว่าซั่นน่ะ
ย่างใส่ เตาทันได้ว่าง
เอา
เตาต้มผัก
ย่างใส่อันนั้นแหละถ้าต้มผักคือ
เดี๋ยว มาตามยายไปบะไปเบิ่งยายจะเอาไปย่าง มื้อนี้ม่วนคัก มีแต่ตัวแสบมาอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ตัวแสบตัวหนึ่ง
ขอเล็กย่าง
จะไม่เห็น
อันนี้ก็ตัวแสบหนึ่งตัว อันนี้ตัวแสบ ตัวที่สอง อันพูดตัวที่สามย่างอ้อมอ้อยอ้อมอ้อยอยู่พุ่น
น่าดู
ผมหยิก
เกียร์ก็ใส่แล้วเด้อ
มันเปื่อยแล้วปานนี้ลวกผัก เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนย้ายย่าง โอน มื้อนี้ อาหารนี่คือสิหลายอย่างอะลวกผัก
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูบ่ หมกไข่ปลาดุก ยายกำลังเสียวมาย่าง ว่าน่ะ ร้องเพลงตั้งแต่เช้าเลยเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตอนเราย่าง มันฝนตะโดนแล้วเด้ท่านได้เปื่อยติ ลวกผัก
เอา
ลวกผักพี่น้องลวกผัก
บ่ไปหาลิ้นเรากินข้าวกันเอา
หมกไข่ปลากับลวกผักป่นปลาทูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เรียนมาเล่นอยู่บีก่อนเรียนมันลองมากินข้าวก่อนเรียน
บ่ทันได้ป่นอยู่
มันลิ้นมาแล้วเอากิน
ข้าจะลวกผัก
เอาลิ้นกินลิ้นกิน
หน้าตามือกุก เออ
มีนั้นเรากินเงินจากมันหมด
บ่เบิ่งอ่ะบ่เบิ่งอ่ะนึกว่าแต่เป็นโตมันน่ะ แล้วโตมันอยู่ไสบัดนี้
โอ้ยหมดแล้ว
บ่จงมาไว้กิน
หมดมื้อคืนนี่ดิมื้อคืนนี่ออมดิสองตัว
โอ้ โตใหญ่นี่แหมโตไข่มันนี่แหม
โอ้
นึกเพิ่นบ่ให้
เหมือนหายอยู่แต่ว่ามันจะโดนแล้วมันย่างมาแล้ว
เจ้
อืม แช่ตู้เย็นอยู่หั่น แตกเปาะตรงนี้
หน่วยสลิดเพราะว่าลวกก็แซ่บว่าแม่นติ
เอออยู่ไส
อายุคุณเด้ทั้งหลังคาพุ่นน่ะไปปีนเอา
เก็บมาหมดแล้วมันถึงวัน
โอ้ยมื้อ ฉันมาเก็บตั้งหลายรอบหน่วยเต็ม
บ่
มื้อนั้นออกมาเก็บได้แป๊บนึงเอาออกมา
มันบ่ฮ้อนดอกอีหวือ
มาเก็บที่หลัง
แล้วสรุปว่ามื้อนั้นเจ้าเห็นผู้ใด
วันผู้ใดสิไปรู้เนาะเหลียวมาจากทางพุ่นแหม
อืม
เป็นยี่สวย
คนเฝ้าของ
ยังวะ
แม่
จ๋า
ทำอะไรอ่ะ
จะไปกินบักทั่วนั่นน่ะ
ดู
กินข้าวเปีย
หน้าก้อย ลวกผัก
แม่น้องเพียงทำครัว
เออ จริงลูกยาก็ไม่ได้ฉีด ลุงปลูกไว้หลังบ้านกำลังเป็นหน่วยงาม
โอ้
เอาอิ่มแล้วติเขาคือบ่ปิดกล้องเขาบัดนี้ไปปิดกล้องเขา
หนัก
ปรุงออกเอานี่ข้างบัดนี้หมกปลาหมกไข่ปลา
ปิดกล้องเขาเร็วๆ
ชึบเตาว่างแล้วพี่น้องบัดนี้เราก็สิมาหมกไข่ปลา โอ้มื้อนี้
โอ้ทานเธอแห้งแท้
เอานี่ถมติล่ะ
เดี๋ยวก่อนเอาตักผัก
เอานี่ถมเอานี่ถมเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุกมันสิบ่ได้กินแซ่บ ทานแห้งสิเอาขี้เถ้าถมก่อนพี่น้อง
กระคากทีมทั่วนะโอ้ย
เอาขี้เถ้าถมก่อนมันแห้งโพดทาน พูดได้เสียมตักเบิบเลยเฮ้ย
เอาย่า เอากินเถอะ ยังสิลบหน้าลบหลังอยู่เอาดิ
มื้อนี้ก็
จับเอาดิ
รอให้มันสุกค่ะ
ผู้รับเอาน่ะบ่ผิดเด้
ใบตองไหม้แล้ว จักข้างในมันสุกไปรู้พี่น้องเอ้ย มันคงสิสุกยากอยู่ดอก จิมจิ จิมจิ
กินคนเดียว
ยังแล้วๆ อยู่
กินผู้เดียว
มันต้องใช้เวลาโดน
ซื้อมัดมือ
มันต้องใช้เวลาโดน จนสิได้นั่น
จนว่าไม่เย็บผ่องกระท่วงแล้ว ตอนที่งานแต่งอีกหน่อย
ใช้เวลาโดน
ก่อนออกไปซื้อค่ะ
ทำอะไรกัน
แต่งงานสิวะเนี่ย
เฮ็ดหยังกัน
กินเหล้า
กินข้าวกับเหล้าวะ
กินเหล้ากับข้าว
อู้ เห็นหน้ากันกันมีแต่ 40
อุ้ยน้ำ
จะเมื่อจะขวดเราจ้าบอยแต่มันตื่นเช้ามาเนี่ย
นี่แหละขวดเดียวนี่กำลังจะหมดแล้วนี่ จะได้ไหนต่ออีกยังกำลัง
ไปบ่อย่าง
นี่ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ลูกอีสานบ้านนาสิไปเฮ็ดนาแล้ว เดี๋ยวสิกลับคืนมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ อย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิป สวัสดีจ้า